อยู่ใกล้คนร้านตีทองบ้านตีทอง้
โอ เหรอคะที่ไหนอะอยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
ตีปุ๊บโป๊กดังทั้งวันเลย
เอออยู่ตรงไหนของกรุงเทพ
พูดดังๆพูดดัง
ที่
พูดดังๆ
ฮะไม่ได้ยิน
ที่จรัญสนิทวงศ์ท่านเหมือนกัน
จรัญอ๋อเหรอคะอยู่จรัญ
มาอยู่นี่นานแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วแล้วคุณยายตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อะ
หูตึงหูพิการ
อะ
หูตึง
อาอายุ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
พิการไม่ได้ต้องเขียน
เอาเขียนเหรอ
อายุ อายุเท่าไหร่
อายุเหรอเก้าแปด
อ่า นี่เรียกอะไร
หลวงพ่อจะอยู่ถึงร้อย อยากจะตายเหมือนกันไม่ใช่อยากอยู่นะคะอยู่อย่างทรมาน
ร้อยยี่สิบ เออ
ยายบอกว่า
และรบกวนคนอื่นด้วย
ยายบอกว่า
นี่มันไม่ตาย
มาเอาไปเถอะไม่อยากอยู่แล้ว
แก้ถามที่พศอะไร
แต่ฆ่าตัวตายไม่ฆ่าหรอกให้มันตายเอง
ปีอะไรปีอะไร
เกิด เกิดปีอะไรครับปี
ไม่เครียดเรื่องอะไรหรอก
ปีอะไรครับยายไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อยู่สบายดี คนที่เขาคอยจ้องดูอ้วนๆนั้นน่ะ จ้างเขา จ้างเขาซักผ้าให้แต่นี่ซักเองได้แล้วผ้า
โอ้เก่งจังเลยค่ะ
ซักในห้องน้ำ
เออเก่งเก่ง
คุณยายบอกว่า ไม่อยู่ไม่อยากอยู่แล้วมาเอาไปทีก็ก็อยู่ถึงอายุยืนไง
เออ เออ
ดูดีน้ำหนักสามสิบ
แกจำได้ไหมปีอะไร
เออ
ปี
เมื่อก่อนสี่สิบกว่า
ยาย
เดี๋ยวนี้ลงสามสิบมีแต่กระดูก
ยาย ยายปีปีอะไรปีปีเกิดเกิดปีอะไรปี
เกิดปีอะไรเกิดปีอะไร เกิดปีอะไรคะพศอะไรคะ
ปี ไม่ชวดฉลูขานเถาะชวดฉลูขานเถาะ ปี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 
อายุเหรอ ปีมาลง
มาลงโอ้ มาลงงูใหญ่ด้วยเห็นไหม
ไปอินเดียก็ไปถ่ายกับรูป พญานาคที่เป็นเป็นปีมาโรงอ่ะ
อ๋อ
ไปบ่อยอินเดียเมื่อก่อนที่สะดวกดีนะ ไปตั้งเป็นสิบสิบครั้งเลยไปทั่ว
อืม
อืม
ไปกับ ไปกับหลวงพ่อเนี่ย ตั้งแต่ที่วัดที่อินเดียยังไม่สร้างวัด
อืม
จนตั้งอยู่ที่สร้างวัดเรียบร้อยแล้วไปแล้วใช่ไหมที่วัดเรา
วัดป่า วัดป่า วัดป่าที่อินเดีย
ที่วัดเราไปแล้วใช่ไหมที่อินเดีย
หนูหนูไม่ได้ไปที่วัดนี้ค่ะหนูไปที่อื่น
ไปแล้ว
หนูเคยไปอินเดียแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไปที่วัดนี้
ไปตั้งแต่ยังไม่สร้างจนสร้างเสร็จ
โอ้เหรอคะ
ไปอยู่กัน
โอ้ไปอยู่มาด้วย
แต่กับข้าวอินเดียกินไม่ค่อยเป็นหรอก
เออสกปรก
ทานกับข้าวไทย แม่ชีที่นี่เขาไป
อ๋อ
ก็ไปในแม่ครัว
อืม
เป็นหัวหน้า และพวกแม่ชีก็หลายคนช่วยกันทำ
อุ้ยในความจำแกยัง
จะไปพักก็ได้นะคนที่ไปกับ
ยาย ปิด ปิดทองพระใช่ไหมพระ พระที่นู่นพระ
อ๋อ ที่ไปกับทัว
พระ ยายปิดทองไปใช่ไหม ใช่ไหม
คนนั้นตั้งกี่กิโล
นี่ ไม่
ก็ยังเดินคล่องนะ
สอง สองร้อยกว่า ไม่ยายยายปิดทอง
ถึงร้อยไหม
เกินเกิน
ถึงร้อยกิโลไหม
เกินเกิน
ร้อยเหรอ
เกิน
อืม แต่แกยังเดินคล่องนะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะ
ยายถามว่าคนนั้นกี่กิโล
คนนี้กี่กิโลคนนี้
ยายเหลือสาม
เดินคล่อง
เออ
ยายเหลือสามสิบกิโล
เหลือสามสิบกิโล
มันมีแต่กระดูก
อ่ะยายสามศูนย์นะสามศูนย์ยังไงต่อ
เมื่อก่อนนี้สี่สิบสี่สิบกว่า
<laughs> หวยแล้ว
ที่สบายสบาย
สามสิบกิโล
น้ำหนัก น้ำหนักสามสิบ
อ่ะหนู
เสียดายไม่ได้ช่วยวันนั้นวันก่อนมาช่วยก็ติดสามแผ่น
มาใช่ติดตรงนี้
เหรอไม่เป็นไร
ให้ได้ชื่อว่าช่วย
ใช
มา
่
นู่นยายปิด
สามแผ่นก็
ยายปิดตรงนู้นไปแล้วใช่ไหม
นี่ยังไม่รู้นะ
พุทโธธัมโมสังโฆ
ประมาณใช้ทองประมาณเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ยังไม่รู้จำนวน
อ๋อยังไม่รู้จำนวน
ไม่ไม่รู้เพราะเราก็ไม่รู้
ใช่ก็ต้องก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
ยังไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพอใครบริจาคเขาบริจาคที่ไหน
บริจาคกับคนนี้เลยค่ะ
อ๋อคนเดียว
ใช่ค่ะบริจาคคนนี้เป็นเป็นหัวหน้าเลยค่ะ
ไว้เดี๋ยว ไว้เดี๋ยวพวกพวกมาบริจาคพร้อมๆกัน
ได้เลยค่ะด้วยความยินดีค่ะ
องค์ข้างบนนี่ยายเป็นคนติด
นี่นี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้
ไอ้นั่นไอ้นั่นสองแสนกว่า
โมทนาบุญด้วยค่ะ โอ้สองแสนกว่า
เจ้าภาพใหญ่คนเดียวเลย
แล้วก็
ไม่น่าอายุยืนไงอุ้ย
เออ
อายุยืนเห็นไหม
ใช่
บุญ
นี่
อันเนี้ยตกแผ่นละบาทค่ะคุณยายแผ่นละบาทเดียว
เยอะ
อ๋อ
ทองทอง
ไอ้นี่มันสีนาคนะ
ทองปลอมใช่ใช่อันเนี้ยตกบาทเดียวคุณยาย
นาคนาคใช่นะ ตายังดีอยู่นะ
ใช่
ตายังดีเลย
เหมือนสีนาค
นาคครับนาคเนี่ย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 
ใช่ นี่ทองก็มี
นี่ยายเนี่ยนาคนาคนาคเห็นไหม
อ๋อ
ใช่
นะปิดหน้าปิดหน้า
ติดออกมาแล้วเป็นแบบนี้
อืมนี่สีนาค
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่สีทอง
ใช่ สีทองแบบนี้ก็แผ่นละบาทเดียว
อืม
แต่ถ้าทองคำแท้เดี๋ยวนี้นะแผ่นละสิบบาทสิบกว่าบาทแล้วค่ะทองคำแท้แผ่นแค่เนี้ย
แผ่นหนึ่งหลายบาทนะ
สิบกว่าบาทแล้วตอนนี้ทองสี่หมื่นกว่าบาทแล้ว
แพง
ตอนสมัยยายทองกี่บาท
อ่า
ตอนนี้ทองสี่หมื่นกว่าแล้วนะ
ท่าน เป็นเจ้าวาดอยู่ที่ประเทศอเมริกานะ
ค่ะอืม
ที่เป็นเนี่ยท่านอยู่ที่วัดนี้เหมือนกัน
ค่ะ
และท่านมาเห็นป้าติดตรงนี้ท่านชอบ
อ๋อ
ไปสั่งซื้อให้ป้าไปวางมัดจำไปวางซื้อ เพราะนั้นอีกคนหนึ่งคนที่ถักทั้งตัว
อ่า
ก็ไปบอกว่าที่นู่นขายถูกกว่า
อ่าอินเดีย
อืม
เลยบอกเลิกเขาเขา
ที่นี่
อ๋อที่
โกรธเชียว
ที่นี่
นี่อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
คนที่เราไปสั่งซื้อ
มันปิดทองที่นี่ไงที่ที่เนี่ย
ค่ะ อ๋
และเสร็จแล้วเอาไป
ตลาดเนี่ย
อ
ติด ปรากฏว่าท่านไปติดหน้าจั่ว
อืม
สีมันจืดไม่ใช่ทองเนื้อสิบ
อืม อ๋อใช่
อื ม
ถูกหลอก
อืมถูกถูกแต่ก็
ว่าถูกกว่าร้านโน้นถูกกว่า
ใช่ แต่เป็นทองไม่เต็ม
อืม
ทองไม่เต็ม
ให้ไปเปรียบเทียบกันติดหน้าจั่วที่อเมริกานะคะ สีจืดเลย
ค่ะใช่ถ้าทองแท้สีทองแท้เก้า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 
ต้องทองเราเลือก
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับว่า ถึงไหนกันแล้ว แสดงสองแม่ลูกติด รูปรูปรูปหล่อรัชกาลที่เก้าหรือรูปปั้นเนี่ย
รูปหล่อพี่
รูปหล่อนะรูปหล่อ
เหรอยังเก็บได้อีกองค์นะ
อ๋อ
เป็นรัชกาลที่เก้าเหมือนกันแต่แบบ องค์ใหญ่มากคนเอาไปทิ้งอะเพราะไปเก็บมา
นี่ผมชอบเก็บนู่นเก็บนี่มา
พี่เลย
เหมือนพี่แก้วบอกบอกตามพี่แก้วอ่ะ
นะ ที่ผู้หญิงไม่ยอมเก็บนะเก็บไม่ให้แม่รู้ใช่ไหม
อย่าพูดให้แม่รู้ มันไม่เพราะกับผู้หญิงไงผู้หญิงมันเป็นคนที่พูดไม่เพราะกับผู้หญิง
อ๋อ แล้วตกลงมึงมึงชอบกระเทยป่ะ
เอ้ยพี่
ตกลงชอบกระเทยไหมหรือไง
ผมก็ชอบผู้หญิงแหละ
แน่ใจ ไม่เอามาให้แม่แม่เขารออุ้มหลานอุ้มหลานอยู่เนี่ย
เขา เขาก็มีคนคุย
แม่รออุ้มหลานอยู่เนี่ย
จะเลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้วหลาน
ว่าไงว่าไง
คุณยายบอกว่าตรงชื่อเนี่ย
อ่า
จะทำเป็นยังไงจะติดเป็นอะไรอยากให้ติดเพชรแวบๆตรงชื่อเนี่ยเป็นทองเป็นเพชรแวบๆอยากให้ติดเป็นแวบ
ไม่ได้ ไม่ได้มันไม่สวย
ๆมันมันมันงานงานละเอียดมากนะ
ถ้าถ้าหัวเนี่ยเอาเอาเอาพลอยมาติดตรงหัวตัวตัวหนังสือได้
ตกแต่งนิดนึงได้ไหมแต่ถ้าติดทั้งหมด
นี่หลายตังค์นะ
หลายตังค์
ยังไม่ประมาณ
อ่า
ได้เดี๋ยวเอาเอาพลอยมาติดตรงเนี้ยหัวตรงหัวตัวหนังสือ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายคงจะมีช่วยช่วยเหมือนเหมือนพูดเหมือนจะหาช่วยคน
อ๋อ
มาบริจาคร่วมเงินค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กซ่อมพระเรา
ตอนนั้น ที่ติดทองนั้นพอดีเพิ่งเพิ่งขายบ้านบ้านที่กรุงเทพ
ขายที่
อ๋อ
ขายที่เลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีบ้านแล้ว
เหรอคะ
นี่ไงอยู่วัดตอนนี้นี่คือบ้านแล้วเป็นบ้านแล้วเนี่ย
มีวัดเป็นบ้าน แต่ก็บ้านญาติมี
แล้วคิดยังไง แล้วคิดยังไงถึงถึงสละทุกอย่าง คุณยายคิดยังไงถึงสละทุกอย่าง
มัน มันต้องมีที่พิง
เอออ่ะอ่ะนี่มา
นะ
เอาละ
อ่ามา
ข้างหลังนี้มันมีแต่กระดูก
มาเอาก็เนี่ยมานั่งนี่ได้ป่ะ
ก้อย คุณยายนี่รอดตายไหม
ข้างหลังนี้มันมีแต่กระดูก
เหรอมามานั่ง
อุ้ย
มันไม่มีเนื้อ
นี่ไหม
คุณยายรอดตายเพราะหลวงพ่อ
รองรับ
เหรอ
อ่
ไม่มีเนื้อ
ก็เออพายาย
า
รองรับทีนี้
มานั่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็นั่ง
เอาเหรอยายมานั่งนี่มายายมานั่งนี่มา
ไม่มีเนื้อรองรับแล้วทีนี้มัน
เอาเหรอมา ไม่มีเนื้อ
เอาละ
แกจะนั่งเอ็นเอ็นหน่อยไงครับ
กลัวกลัวแกแบบเงิบ
อืม
เอาละ
โอ้เขายังชั่วแล้ว
ทำไมยายทำไมยายมาอยู่วัดเออต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหม
ทำไมถึงมาอยู่วัดคะ
อยู่เฉยๆถูก ชอบขอให้เมื่อเงียบๆดีแล้วหลวงพ่อท่านก็สอนภาวนามั่งเลย ก็เลยชอบ อยู่ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดวันที่พศสามสิบ
อืม
พศสามสิบ สามสิบเจ็ดปีแล้ว
ใครยังไม่เกิดอ่ะ
ตอนแรกท่านอาจารย์ท่าน พามาธุดงค์ ตามหลุมฝังฝังศพต่างๆอ่ะ
อ๋อแถวนี้เป็นสุสาน
ที่เขาฝังศพเยอะๆน่ะ
อืม
คนจีน
ฮงฮงฮงซุย
แล้วตั้งกดนอนตรงข้างหน้านั่นแหละหน้า แล้วท่านก็พาเรื่อยๆมาถูกใจที่นี่เลยซื้อที่นี่ไว้
อืม
อ๋อที่นี้เป็นของยาย เหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายถึงพระพระ
อ๋อเป็นที่ของพระ
ถามว่าอะไรเนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะเราไม่เก่งมากไปขนาดนั้น
ยายอยากไปนิพพานไหมอืม
แต่ว่าภาวนาเคย ภาวนาที่อินเดียที่หลวงพ่อให้นั่งกัน สองชั่วโมงหรือเท่าไหร่ แมงวันมันตอมหน้าเยอะอินเดียแมงวันเยอะ
เออเออ
ท่านแน่กระดุกกระดิกโอ้ยอดทนใจมัวแต่ยุ่งกับไอ้แมงวันที่มันมาตอมหน้า
มันเลยไม่สงบ
เนี่ย เลยทนเลยจิตไม่สงบเท่าไหร่
อืม
เพราะแมงวันมันเยอะที่อินเดีย
อืม
แต่ท่านแน่ลืมตาปิดอยู่นั่นแหละนั่ง แต่ใจไม่สงบเท่าที่ควร
อยากให้ยายร้องเพลงกล่อมเด็กโบราณให้ฟังหน่อยนะครับเอาละ จำได้ไหมอ่า
ไม่เป็น
อ้าว ไม่ไม่เคยไม่มีเลย
ไม่เป็นเลย
โบราณเขาเขาเขาร้องยังไง
ร้องแต่เพลงประเทศไทย
เนี่ย
<laughs>